สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาดังไฟ ตอนแลงนะครับเนาะ นี่ครับแนวออยผม หมักปาล์มเนาะครับ เคยใส่อยู่บ่เนาะพี่น้องหมักปาล์มเดี๋ยวผมใส่ดีๆเลยครับ ผมบ่มีต้นปาล์มดอกแต่ว่าผมซื้อมายี่สิบบาทถุงบักใหญ่ แนวออยไฟครับผมดูครับนี่ ใส่ดีเด้อครับ ให้ทุกคนเอาไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อคัน นี่ครับอู้ดีหลายติดง่ายครับ เดี๋ยวผมใส่ใหม่ได้บาดนี้ อื้อ อื้อโอ้ย อู้ยใส่ดีหลาย หมักปาล์มหน่วยหนึ่งหน่อยๆยี่สิบบาทได้เป็นถุงเลยครับ แหน่ กำลับเรื่องดังไฟเป็นเรื่องง่ายๆเลยบาดนี้ แน่ ใส่ถ่านเข้าไปครับ แค่นี้ก็คือเรียบร้อยครับ ง่ายบ่ครับ ง่ายๆเลยเรื่องดังไฟเป็นเรื่องง่ายๆครับ